สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มไม่ใช่หนาไม่ใช่หนานะคะ วันนี้พวกเราจะพาไปเทศบาลตำบลห้วยกะปิค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่น คือจะบอกว่าเซเว่นเนี่ยเพิ่งสร้าง เพราะว่าถนนอะถนนข้างนอกที่เราเห็นที่เราเข้ามาเมื่อกี้มันสร้างมาไม่นาน อันนี้คือเซเว่นที่แบบเพิ่งเปิดได้เมื่อไม่นานมานี้ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วเราไปที่ต่อไปกัน
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ตอนนี้นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีเราอยู่ที่
ศาล
ศาลเจ้ากวนอูไล่ไหหลำ ไปกันต่อ
อันนี้เป็นศาลเจ้ากวนอู ซึ่งอยู่ตั้งแต่เด็กนะ ก็เห็นแต่ว่าองค์เนี้ยที่กำลังสร้างอยู่อ่ะ คือ ก็คือสร้างนานแล้วแหละ นานนานพอสมควรหลายหลายปีแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ ซึ่งไม่แน่ใจอาจจะเพราะว่าอาจจะเรื่องงบประมาณด้วยหรือเปล่าไม่ชัวร์แต่ว่าก็เป็นแบบที่นับถืออย่างหนึ่งของคนแถวนี้นะ แล้วก็ข้างไอ้ตรงนี้สวนผัก สวนผักที่เขาจำหน่ายก็คือเพิ่งมาเปิดนะ เพิ่งมาเปิดไม่นานหรอก เพราะว่ายังไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันศาลเจ้านี้ก็ถ้าเสร็จก็น่าจะมีโอกาสได้ได้ได้เข้ามาเที่ยวอยู่ แต่ว่าตอนนี้สร้างอยู่ก็ไม่น่าได้เข้า เดี๋ยวไปกวนการทำงาน ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือจะเป็นโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา ไปกันต่อ
ซึ่งถ้าสังเกตนะคะก็ในคลิปนะคะก็จะมีโครงการหลายหมู่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะมีพื้นที่ดินเยอะมากแล้วก็ ราคาถูกด้วยนะคะ
อยู่หน้าบ้านแล้วเรานั่งพักแป๊บเดียว แล้วเราเราจะไปถ่ายข้างนอกต่อแต่ว่าจุดในบ้านที่สำคัญก็คือไอ้ตรงถนนตรงเนี้ย คือมันเพิ่งทำมันเพิ่งปรับปรุง เมื่อก่อนมันจะเป็น ค่อนค่อนข้างจะเป็นไอ้ มันไม่ใช่เป็นถนนเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าดินอ่ะมันไม่ใช่เป็นถนนเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าดินอ่ะมันเป็นดินแล้วก็เป็นเป็นหินใช่ใช่เดี๋ยวว่าเราเราเราจะดีดนิ้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาภาพแบบอินเสิร์ตใส่เข้าไปเป็นภาพ ประมาณปีเอาสักสองพันสิบสี่ เออต่อไปที่จะไปน่าจะเป็นอ่าโรงพยาบาลส่วนตำบลห้วยกะปิซึ่งข้างๆก็จะเป็นเหมือน สวนมันมันมันไม่ใช่สวนสุขภาพมันเป็นแบบ ลานไว้ทำกิจกรรมแล้วก็ตรงศาลเจ้าพ่อแขกก็จะอยู่ตรงนั้นอีกไปไปกันเถอะ อันนี้ก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยกะปิเรียกว่าไอ้เนี่ยสถานีอนามัยนั่นแหละ สถานีอนามัยนี้อยู่มานานแล้วนะแล้วก็ยังเปิดให้บริการปกติอยู่ แบบว่าทุกเดือนก็จะมีแบบว่ามีคนมาตรวจสุขภาพแบบประจำเดือนเวลาหมอนัดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีให้ยามีอะไรอย่างงี้ทั่วไปที่แบบอนามัยสามารถ ให้ได้แล้วก็ถนนตรงนี้ก็ จะเรียกว่าไงอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าปรับปรุงอ่ะแต่ว่าคือมันยังโอเคอยู่อ่ะ มันมันมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วมันก็ยังโอเคพอใช้ได้แต่ว่าคือเนี่ยถ้าถ่ายจากมุมเนี้ยแล้วก็ถ่ายไปไปนู่นเลยอ่ะก็จะเห็นแบบ อ่าถังขยะ เรียงแล้วก็ขยะ คือจะมีแบบว่าเจ้าหน้าที่เขามาเก็บประมาณช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนดึกๆอ่ะตอนที่แบบไม่ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านแล้วเขาถึงจะมาเก็บเพราะก็ไม่ไม่ได้เป็นการรบกวนแบบว่าคนที่ใช้ถนนด้วยตอนนี้เราสัมภาษณ์ความรู้สึกของ ของ คนที่ไม่ใช่คนพื้นที่ ว่ามองแล้วแบบรู้สึกยังไงกับไอเนี้ย อนามัยนี้ยังไง
ก็จากที่มองเลยก็รู้สึกว่า เงียบดี
เงียบดี
ใช่
เพราะมันก็ดูเงียบๆใช่
อาจจะเพราะว่าเรามาบ่ายหรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาบ่ายด้วยแต่แบบว่าสีสันเขาเรียกว่าอะไรนะสีของอนามัยอ่ะมันก็ไม่เก่าอ่ะเหมือนเขาก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆใช่ปะเพราะมันก็ดูไม่เก่าอ่ะอืมถังขยะก็มี
ใช่
คนดูแลก็มีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะ อยู่ข้างในใช
ใช่
่
แล้วก็มีนิสิตจากมอบูมาฝึกงานที่นี่ก็มีนะศาลเจ้าพ่อแขก ก็เป็นศาลแบบว่าที่คนแถวนี้เขาเคารพนับถือแหละก็เห็นมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วก็เนี่ยไอ้ช่องเนี้ยที่มันเหมือนเป็นไอ้นี่ขึ้นไปอ่ะคือปกติอ่ะที่เนี้ยเขาจะมีงานประจำปีด้วยศาลเจ้าเนี่ย เวลามีงานประจำปีเขาก็จะมีลิเกมาเล่นแล้วก็ตรงนี้แหละจะใช้เป็นเวทีการแสดง แล้วอ่า ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็ตรงนั้นก็เป็นศาลเจ้าปกติเวลาขับรถผ่านก็ จะเห็นเป็นปกติเลย ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบลานออกกำลังกายแหละซึ่ง อยู่ตรงเนี้ยถ้าถามว่าโอเคไหมก็โอเคเพราะว่ามันเพิ่ง มันก็ไม่ได้เพิ่งสร้างนะหลายหลายหลายปีแล้วแหละจำได้ว่าช่วงตอนม สี่ อ่ะสนามนี้เลยสนามตะกร้อก็มาเล่นได้ได้ได้มีโอกาสได้เข้ามาใช้ใช้บริการ ที่นี่อยู่ แล้วก็ เออ
ดีมากเลยค่ะ
You, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just. You told me that you wasn't a freak, but I, now I don't believe you. Cause the way you got me feeling right now, every day, girl, I wanna see you.
เฮ้ย รับดิ
You, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you.
Talking about that dump truck. Now bag it up and dump it. Bag it up and dump it. Bag it up and dump it. I'm talking about that.
ก็คือ เนี่ย ข้างบนอ่ะชั้นบนอ่ะก็มีมีเป็นสนามแบดเป็นเป็นเขาเป็นชมรมแหละชมรมแบดแบดมินตันเขาก็แบบว่าเปิดให้มาเล่นนะ เขามีแบบหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ ก็นั่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะอาจจะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาทำความสะอาดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า มีขี้นกค่อนข้างเลอะเทอะ ก็ยังใช้งานได้นะโอเคถือว่าโอเคเลย แบบเป็นแบบพื้นที่ให้แบบออกกำลังกายแบบสร้างเสริมสุขภาพ ดี แบบส่งเสริมให้คนแบบว่ามีสุขภาพที่ดี ไป
สวัสดีค่ะ น้องมาจากโรงเรียนอะไรคะ
แสนสุขครับ
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตรงครับ
มีไอจีไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อ มีเฟซไหม
มีครับ
เอามีชื่อชื่ออะไร
สิทธิโชคครับ เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อสิทธิโชคเป็นภาษาอังกฤษมีนามสกุลมั้ย
มีครับ
ตามด้วย
ศรีสุข
สีสุขนะคะทุกคนก็เป็นคนพื้นที่นี้ไหมห้วยกะปิ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่แล้วมาที่นี่ทุกวันปะ
ทุกวันครับมาเตะบอล
อ๋อแล้วบ้านอยู่ไหนแบบแถวแถว
บ้านอยู่ เอ่อแถวแถว ถนนข้าวหลามครับ
อ๋อถนนข้าวหลามแต่มานี่ มาทุกวัน มาทำอะไรบ้างมากินข้าว
มาเตะบอลครับ
เตะบอลรอเพื่อนเหรอ
ใช่
สามสี่คนนี่คือมากินข้าวรอเพื่อน แล้วรู้สึกยังไงชอบที่นี่ไหม
ชอบครับ เอ่อ
โอเคชอบเพราะว่ามันแบบได้เตะบอลได้ทำนู่นทำนี่เนาะ
อ่าฮะอ่า
แล้วตอนเย็นๆมีคนมาเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ ไม่ใช่แค่แก๊งเราใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคขออนุญาตด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
นะ
อ่าเนี่ยอยากรู้ว่าน้าอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีอะ
แล้วก็ ขายขายของเป็นไงบ้างครับ
ขายของก็ได้เรื่อย
อืมแล้วก็ ที่ที่น้าอยู่มาประมาณยี่สิบแปดปีเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ที่เราอยู่อะเป็นยังไงบ้างแบบโอโอเคไหมอะไรเงี้ยแบบว่าความสะดวกสบาย
ๆมัน สะดวกสะดวกสบายมันสะดวกสบายอยู่แล้วแต่ก็จะมีมลพิษนิดหน่อย กับฝุ่นละออง อืม
อันนี้ก็คือที่ที่อยากให้แก้ไขเนาะเป็น
ใช่ใช่มันก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้เขาก็ทางโรงโม่เขาก็ ลดปัญหาตรงนี้ไปเยอะเพราะว่าเขาย้ายเขาย้ายไปทำที่อื่น อืม
อ่าว่าประมาณนี้นะครับ
อืม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์แคนยอน ห้วยกะปิชลบุรี คือแกรนด์แคนยอนเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนอะด้วยความที่ตรงเนี้ยเขามันเยอะเราถ่ายไปเราก็จะเห็นว่ามันมีแต่เขาแบบเต็มไปหมด เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีเราเลยมีแต่เขาไม่ใช่ <laughs> จะมาอ่านประวัติให้ฟังดีกว่า <laughs> ประวัติโดยสังเขปก็นี่ เพราะในอดีตเริ่มมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายประกอบอาชีพทำหินเนี่ยตีหินขายถนนหนทางโดยการทำมือเพราะสมัยนั้นไม่มีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงจนมีการพัฒนามาเรื่อยๆสู่คนรุ่นหลังได้นำเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาใช้จนกลายเป็นการทำเหมืองหินและได้ขอซื้อที่ดินโฉนดจากชาวบ้านที่ทำไร่มันไร่สับปะรดเลยกลายเป็นบ่อหินที่มีขนาดกว้างและลึกมากสาเหตุที่น้ำในบ่อมีสีเขียวสวยงามเนื่องจากพื้นข้างล่างบ่อเป็นหินสีน้ำจะเปลี่ยนไปตามภูมิอากาศบางครั้งน้ำมีสีเขียวใสคล้ายสีเขียวมรกตบางครั้งก็เป็นสีทึบๆประกอบกับพื้นข้างล่างมีตาน้ำและช่วงหน้าฝนที่ฝนตกจะทำให้ในบ่อมี มีตลอด ในความเป็นเมืองเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันมันเป็นเหมืองแต่ว่าพอเลิกทำเหมืองเขาก็ยังสามารถแบบปรับเหมืองให้มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ แบบเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย อ่ะเราก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแบบป้ายบอกสถานีของแบบรถไฟอ่ะ เอออันนี้สถานีแสนสุขมั้ง ก็ตอนเย็นก็แบบส่วนใหญ่แถวเนี้ยเขาก็จะมาแบบเดินเล่นแถวเนี้ยแบบบรรยากาศมันก็ก็ดีอยู่นะ แบบบรรยากาศชิลๆเรื่อยๆมี อันนี้ก็เราก็จะอยู่แบบใกล้ชิดกับรางรถไฟ แต่ว่า
อันตรายนะ
ถ้ามาแถวนี้เราก็ควรที่จะแบบว่าระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า มันไม่มีที่กั้นอะไรเลยอ่ะ เราก็ควรสังเกตดีๆว่ามีรถไฟหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นรถไฟเราอาจจะตายได้ พระอาทิตย์ตกแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ดี แต่ว่าใกล้จะถึงจุดสุดท้ายแล้วเพราะว่าเรากำลังจะวนกลับเข้าไปที่บ้าน
พอยัง
ก็แวะแวะให้ดูบรรยากาศ แล้วก็
อันตรายนะคะ
เพิ่มความยากให้คนตัดต่อโดยการเราจะใส่ซาวด์บรรยากาศตอนเย็น แล้วซาวด์ก็จะขึ้น ไปสำรวจมาเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ <laughs> กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ตอนเย็นพอดีก็เลยซื้อของเข้ามาทำกิน จากจากที่ได้ไปสำรวจมาก็ จากในในความที่เป็นคนพื้นที่นะ ก็รู้สึกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะอะแบบพวกถนน หรือแบบไอ้สวนสุขภาพที่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่สวนสุขภาพดิไอ้ลานสุขภาพอันนั้นอะที่พาไปอะ
อืม
มันไม่ได้มีตั้งแต่แรก มันเพิ่งพัฒนาก็รู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ อย่างถนนหน้าบ้านน่ะที่สังเกตได้ดีที่สุดเลยคือถนนหน้าบ้าน
อืม
เพราะว่าตอนแรกมันมันมันเป็นหินน่ะ มันแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพื้นปูนแบบเนี้ยได้อะก็คือแบบก็โอเค แล้วก็พวก พวกคาเฟ่พวกอะไรเงี้ยจริงๆไม่ค่อยได้สังเกตเลยว่าแบบมีคาเฟ่หรืออะไรเงี้ย แต่พอ
พี่พี่มี
ไม่เป็นไรแต่พอได้ได้ได้ไปคาเฟ่แล้วก็ ก็โอเค แบบมันก็พัฒนาขึ้นเยอะ ก็ไว้สัมภาษณ์ความรู้สึกเพื่อนๆที่เหลือต่อ
ก็รู้สึกว่า ขอพูดปัญหาที่เห็นแล้วกัน ตรงที่อนามัยถังขยะมีเยอะดี แต่ว่ากลิ่นอะด้วยความที่มันอยู่ใกล้อนามัยใช่ปะ ควรที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ให้มันมีกลิ่นขยะที่มันเนี่ย ใช่แล้วตรงเอ่อศาลอันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ศาลเจ้ากวนอูเหรอหรือศาลเจ้าพ่อแขก
ศาลเจ้าพ่อแขกเออตรงนั้นก็ รู้สึกว่า น่าจะใช้ทำกิจกรรมได้มากกว่านี้ ถ้าแบบว่ามีการมาปรับปรุง เพราะว่าขี้นกเต็มเลย
อืม
คือ รู้สึกว่าเอ่อ ฝุ่นเยอะแบบว่าด้วยความที่โรงงานแถวนี้มันเยอะด้วยมั้งก็เลยแบบรู้สึกว่าไปไหนมาไหนก็มีแต่ฝุ่นฝุ่นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะสุขภาพของคนในเมือง
อืม
ครับผม
ก็รู้สึกว่าจริงๆก็เห็นที่เติ้ลเล่านะคะมันมีความพัฒนาขึ้นมากอยู่อะไรอย่างนี้ส่วนถนนถนนคือโอเคเลยนะคะเพราะว่าถนนเป็น ไม่มีหลุมเลยใช่ แต่ว่าก็จะมีแค่ บางซอยเท่านั้นที่แบบถนนแบบอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้แล้วก็ตามถนนนะคะมันก็จะมีถังขยะเยอะมากก็ขึ้นอยู่กับคนในชุมชนแล้วว่าเขาจะแบบทิ้งขยะเต็มที่ไหม อร่อย มาก
อร่อยมากครับ
ห่อแล้วหนึ่ง
ใช่